สวัสดีค่ะ จาก เยรการนะ
And we are serving you fortified goods here with the very creative booths and
คะทางเราก็ผลิตสินค้าในกลุ่มของ spray dry product ค่ะเป็นผงต่างๆอย่างเช่น ตัวนี้นะคะจะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ
entrepreneur, and we also
สามารถใช้งานได้ง่ายๆค่ะเอาไปผสมน้ำเย็นแล้วก็ใช้เครื่อง
serve you the very good
hand mixer หรือว่า เครื่องตีที่บ้านสามารถ
tea and coffee as well.
ทำออกมาได้เป็นวิปปิ้งครีม
ใช่ครับก็มีทั้ง
ทั้งแบบที่
มาจากจังหวัดเชียงรายเองนะครับมาจาก
ลงเบเกอรี่หรือว่าเครื่องดื่มได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นกะทิผงค่ะ
หลายๆจังหวัดทางภาคเหนือครับรวมไปถึงทางภาคอีสานก็มี
ผลิตจากกะทิค่ะจากข้าวแกง
นะครับและก็ที่สำคัญ
แล้วก็จะเป็นตัวขิง
มี บูธกาแฟจากต่างชาติมาด้วยนะครับ
แบรนด์จาโนล่าค่ะ
Oh, okay. And all the booths are from
ไม่ผสมน้ำตาล
เป็น ผลิตภัณฑ์จากที่ไหนครับ
many shops in Chiang Rai and many
และติดต่อได้ยังไง ครับ
ค่ะ
parts of
โรงงานของเราอยู่ที่ สมุทรสาครค่ะ
province from the northern part of Thailand.
แล้วก็ ใช้วัตถุดิบจากในประเทศไทยทั้งหมด
And also, we also have the shop from the northeastern part of
เลยค่ะยังไงก็ ติดต่อที่บริษัทเยรการได้ เลยค่ะ
มีเบอร์โทรหรือมีเพจหรือเว็บไซต์ไหมครับ
Thailand as well, which is called Isan.
มีเป็น
And some shop are from, and some booths are from
มี ค่ะก็จะเป็นเพจ
our neighbor countries as well.
เยร การสักครู่นะ
และในวันนี้นะครับได้รับเกียรติครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
จะเป็นเพจ เว็บไซต์ค่ะเว็บไซต์เยรการ .com
ท่านรุจิศักดิ์รังสี
มาเยี่ยมชมได้เลยค่ะหรือก็ถ้า
ท่านก็เดินทางมาถึงในงานของเราแล้วและกำลังเดินเยี่ยมชมบูธกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ
สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าก็ทักเข้ามาที่เพจที่เว็บไซต์เยรการได้เลยค่ะ
And today, with our honor, we also have the Deputy Governor of
สวัสดีครับ เป็นผลิตภัณฑ์อะไรครับ
อ๋อเป็นกัมพูชาครับชาหมักกัมพูชา
ชาหมัก
กัมพูชา
คำ กัม
กัมพูชา
คอมบูชา
คอมพูชะนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับพอจะเล่ารายละเอียดอะไรสักนิดหน่อยไหมคอมพูชะเป็นยังไง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ
ชาหมักคอมบูชานะคะก็คือเป็นชาที่
ท่านผู้มีเกียรตินะครับ หรือ
นำมาหมักกับตัว
ทางด้านของหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
น้ำตั้งต้นที่มีแบคทีเรียแล้วก็ยีสต์ที่ดีค่ะเพื่อที่จะ
ที่มีรายชื่อ จะขอท่านมาร่วมลงทะเบียน
ผ่านกระบวนการหมักแล้วก็จะมีพวกโปรไบโอติกที่จะดีต่อลำไส้สุขภาพของเรานะคะ
นะครับหรือว่า วันนี้เรามี ของที่ระลึกสำหรับ
ก็จะดื่มได้ทั้งในเรื่องของในแง่สุขภาพแล้วก็เรื่องของความสดชื่นด้วยค่ะ
หน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชน นะครับ มีของที่ระลึก
ใช่
ผลิตจากไหนครับ
เป็นแก้วกาแฟสวยๆจากดอยตุงให้ด้วยนะครับ
รับมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้
น่ารักมาก
และยัง
ชาจากเชียงรายจากหลายๆดอยเลยค่ะ
ต้อนรับไปยังพี่ๆสื่อมวลชนนะครับขอ
สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทางเพจทาง
เชิญทางด้านของพี่ๆสื่อมวลชนได้
ทางเพจก็
ไลน์ทางโทร
ร่วมลงทะเบียนวันนี้ก็จะมีของที่ระลึกจากงานของเราครับ Global Coffee and Tea Association Forum 2025 ให้ด้วยเช่นกันครับ
คือเพจ Facebook นะคะ Redolence @ นครศรีค่ะ แล้วก็ IG ก็
ค่ะ And also
redolence_at_นคร_ศรีค่ะ
for the guests, the new coming guests, I would like you to go to the register
ตัวนี้นะคะจะเป็น
and register to get the special gift from us
คอมบู ชาส้มโอทับทิม สยามนะคะซึ่งส้มโอทับทิมสยาม เนี่ย
in the topic of Global Coffee and Tea Association Forum 2025.
จะเป็นผล ไม้จากลุ่มน้ำปากพนังในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเราจะเน้นใช้ผลไม้ท้องถิ่นนะคะ
อืมครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาเชียงรายค่ะ จากร้านวันเทียนาทานนะคะ เรามีชาใบแล้วก็มีผงมัทฉะค่ะ เป็นชาเชียงรายทั้งหมดนะคะ มัทฉะจะเป็นการทำแบบญี่ปุ่นค่ะ เพราะงั้นเราอยู่ในเกรดพรีเมียมหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดตาม ได้ที่เพจวันทีแอดทามได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
มีหมายเลขโทรศัพท์ไหม
0644619324 ค่ะ มาเที่ยวที่งานได้นะคะ เราจะมี 18 ถึง 20 ค่ะ กรกฎาคม หรือไปพบกันที่ร้านได้ค่ะ ที่ร้านวันทีแอดทามได้เลยค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ แถว5แยกพ่อขุน
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีกาแฟเมียนมาครับ ที่นี่มีสามตัว แต่กาแฟไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นกาแฟมาจากใกล้ๆมันดาเลย์
อืม
ครับ อันนี้เป็น natural ครับ อันนี้เป็นกาแฟพิเศษมาจากพม่าครับ
เป็นพันธุ์อะไรครับอาราบิก้าหรือ
อาราบิก้าครับ อาราบิก้าครับเป็นคาติโมครับ
เป็นอาราบิก้าครับ อืม
ครับ
สามารถติดต่อสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อและขอรายละเอียดได้ที่ไหน
ที่ ติดต่อที่ LINE ได้ครับ เรามี LINE ครับ
ที่ไร่อยู่ที่ไหน
ที่ LINE อยู่ครับของเพื่อน LINE ครับ
ที่ไหนนะ
LINE ของเพื่อนครับ
ไร่
LINE
ไร่
account
ไร่
LINE ครับ
ไร่อะไรครับชื่อไร่
ครับครับ ชื่อกาแฟ
ชื่อไร่อะที่ไร่ติดต่อ
ชื่อ Coffee Couple ครับ
Coffee Couple
มีที่ Facebook
อ่า
ครับ
Facebook Page ชื่อ อะไร
Facebook Page Coffee Couple ครับ
เพจชื่อ Coffee
Couple
Couple
ครับ
กับ
ครับ
ก็ติดตามที่
ติดต่อได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ในนามของคณะผู้จัดงาน ดิฉันขอกราบเรียนรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานแสดงสินค้า Chiang Rai Brewtopia Green Season ซึ่งจัดขึ้นภายใต้กิจกรรม Global Coffee and Tea Association Forum 2025 การแสดงงานแสดงสินค้า Chiang Rai Brewtopia Green Season ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการสร้างการรับรู้ และพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมชาและกาแฟ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ โดยมุ่งหวังให้เกิดการบูรณาการและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมชาและกาแฟ ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้งานยังมีเป้าหมายในการส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายให้เป็นเชียงราย Tea and Coffee Destination ซึ่งเป็นแหล่งผลิต แปรรูปและจำหน่ายชาและกาแฟคุณภาพสูง ตลอดจนพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการค้าชาและกาแฟของประเทศไทย และขยายสู่ระดับภูมิภาคอาเซียนในอนาคต โดยมีเป้าหมายในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลาง การจัดเทศกาลชาและกาแฟระดับชาติและนานาชาติอย่างยั่งยืน ในด้านการแลกเปลี่ยนความรู้ งานนี้ยังมุ่งเน้นการส่งเสริมการถ่ายทอดข้อมูล แนวโน้มการผลิต การตลาด ตลอดจนเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมชาและกาแฟ เพื่อให้เกิดการพัฒนาและยกระดับคุณภาพอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเปิดเวทีให้มีการหารือแนวทางในการส่งเสริมความยั่งยืนในกระบวนการผลิต และการบริโภค ซึ่งจะนำไปสู่การรักษาสมดุลทางสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาชุมชนในระยะยาว คณะผู้จัดงานมีความตั้งใจอย่างยิ่งว่างานในครั้งนี้จะเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมชาและกาแฟของประเทศไทย พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรม ระหว่างภาคส่วนต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน ท้ายที่สุดนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรุจิศักดิ์ รังษี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ในสองสิ่งนี้ นะครับ ผมอยากเชิญชวนนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่ถือได้ว่าเราเป็น ชาวหรือเป็น partnership ของชากาแฟนะครับ ได้มาร่วมกันที่จะ ส่งเสริมนะครับ ให้จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นจุดที่เป็น hub ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของชากาแฟที่มีทั้ง คุณภาพนะครับ แล้วก็มีทั้งประสิทธิภาพต่างๆนะครับไอ้สิ่งสองสิ่งที่ว่าเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเกินมาตรฐานของ GI ก็คือพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะชาวดอยที่ไปปลูก นะครับ ผมได้ไปสอบถามในการไปดูแลที่เขาปลูกมาหลายปีเนี่ยเขา นอกจากใส่มาตรฐานแล้วเขายังใส่ จิตใจหัวใจลงไปในการปลูกในการเก็บ นะครับ คือการไปเก็บกาแฟหรือไปเก็บใบชาเนี่ย เขาใส่ใจไว้ด้วย เขามีความสุขนะครับ เขามีความสุขที่ได้ดูแลในรายละเอียดนะครับ เพื่อที่จะเป็นคุณภาพให้กับผู้บริโภคนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีในเกณฑ์ GI นะครับ เขาทำด้วยหัวใจดูแลตั้งแต่การประคบประหงมจนถึงการเก็บในห้วงระยะเวลาต่างๆ ที่เก็บแล้วมันมีคุณภาพ เป็นสิ่งที่ดีที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะพัฒนาสินค้าที่มากกว่าสินค้า สินค้าที่สร้างความสงบสุขสร้างสันติภาพให้กับประชากรโลกนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดกิจกรรม Chiang Rai Brewtopia Green Season อย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานนะครับ และจะขออนุญาตท่านยังคง
Four,
4 3 2 1 เรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับได้ช่วยกันนะครับประกอบ
three, one.
หรือว่าปรุงกาแฟ
แปด
นะครับ กาแฟร้อนนะครับ
โอ้ควันก็คือ
โอ้ร้อนด้วยร้อนจริงๆด้วยนะครับ
ร้อนจริงๆ
ขอบพระคุณมากขอบคุณน้องๆนักแสดงด้วยนะครับ
The very hot coffee is super ready for us to take a sip today.
โอ้โหนะ
With us today to go to the stage and take a picture to make it the very most memorable moment together for Chiang Rai Brewtopia Green Season.
นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สาระสำคัญในวันนี้นะคะ ที่ท่านรองผู้ว่าได้พูดไปก็เป็นเกี่ยวกับแบบการจะผลักดันเนาะให้กาแฟบ้านเราได้ไปได้ไกลรวมถึงชาด้วยนะคะ
ได้ครับผมนะครับตอนนี้เราก็มีพี่ๆสื่อมวลชน หรือว่าช่างภาพหลายๆแขนงหลาย ๆ สื่อ
ใช่
มาร่วมกันประชาสัมพันธ์นะครับ Chiang Rai Brewtopia
สวัสดีเจ้า กาแฟลวกบัวจันทร์จากลวดนมิตรฟาร์มทางขึ้นดอยตุงเจ้าบ้านป่าซางน้อยเจ้าเขามีกาแฟหลายตัวมีชาตัวนะเจ้า มีกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้านะเจ้าจากฟาร์มลวดนมิตรบ้านป่าซางน้อยเขามีพริกลาบด้วยนะเจ้า เป็นพริกเขาปลูกเองเป็นพริกอินทรีย์ชื่อแบรนด์พริกม่อนคำเจ้า ติดต่อสนใจติดต่อเฮาได้นะเจ้าที่ 0812875711 หรือในเพจม่อนคำออร์แกนิกฟาร์มเจ้า หรือลวดน้ำมิตรฟาร์มเจ้า ขอบคุณเจ้า